ตอนนี้เราอยู่กับน้องโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนศิริวิทย์ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อจุยครับ
น้องจุ้ยเดี๋ยวพี่จะให้น้องจุ้ยเนี่ยแข่งตอบคำถาม RoV กับแฟนพี่ ถ้าตอบถูกน้องรับไปเลยข้อละ 1,000 บาทนะพร้อมไหมเดี๋ยวพี่ถามแฟนพี่ก่อนคำถามแรกนะครับ mage ผีเสื้อเสื้อเขียวๆผมชมพูคือใครครับ
คิกซี่
ถูกต้องครับแบบนี้แบบนี้ง่ายไหม
ง่ายมาก อย่างหมูอ่ะ
คำถามง่าย easy มากคำถามของน้องคือ skill หนึ่งของคิกซี่มีค่า damage เท่าไหร่ตอนอัพเต็มครับ
โอ้โห 1,300ครับ
ตอบครับ ผิดครับ 925 ครับ ไม่เป็นไร มีอีก 2 ข้อวันนี้ต้องได้สักข้อแหละฮีโร่ตัวไหนที่พูดคำว่า
ครับผม
Feel the sun
ยอนนี่ รู้สึกถึงพระอาทิตย์อ่ะ
ถูกต้องครับ คำถามของน้องคือยอนเกิดวันที่เท่าไหร่และสูงเท่าไหร่ครับ
โอ้โห12 กันยา
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
170มั้งครับ
180 ครับ เกิด 25 มีนาพลาดไปนิดนึงพลาดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เหลืออีกหนึ่งข้อ ฮีโร่ตัวไหน รูปโปรไฟล์ถือซาลาเปาครับซาลาเปา
ฉี
ถูกต้องครับ ถึงตาน้องละ รอบนี้ตอบได้ชัวร์ศิลปะป้องกันตัวประจำตระกูลของจีมีชื่อว่าอะไรครับ
โอ้โห หมัดมวยหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้พลาดไปนิดนึงครับผม หมัดชงหมิงนะครับผม พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อยว่าอดได้ 1,000 บาทจากพี่ไป ไม่ต้องเสียใจนะ ไม่เสียใจนะเสียดาย
ไม่ติด
จะได้แทนน้องอ่ะ
เออเสียดายเสียดายแทนจริงๆ <laughs> พี่มีปลอบใจให้ เดี๋ยวพี่ให้ 500 บาท